คุณกำลังรับฟัง4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพ คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพและธุรกิจ4ไล้ฟ์ คุณผู้ฟังครับคนป่วยก็อยากจะหายาดีๆมารักษาคนตกงานก็อยากจะได้งานดีๆและมีโอกาสที่จะทำให้รวยได้ คนป่วยยาที่ดีที่สุดมันก็อยู่ในร่างกายของเรานั่นเองนั่นคือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายปัญหาก็คือการใช้ชีวิตการกินการอยู่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลงได้จนเกิดมีโรคและถ้าคุณสามารถที่จะแก้ไขหรือว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันได้คุณก็จะมีโอกาสหายจากโรค ในส่วนของเรื่องอาชีพและการทำงานด้วยสถานการณ์โรคระบาดทำให้คนตกงานประกอบอาชีพไม่ได้ขาดรายได้ในตอนนี้ผู้คนมากมายต้องการอยากที่จะประกอบอาชีพและก็อยากที่จะมีรายได้เพื่อมาเลี้ยงตัวเองซึ่งในตอนนี้ผมจะนำคุณผู้ฟังมารู้จักกับเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนอกจากที่จะช่วยคุณรักษาโรคระบบภูมิคุ้มกันยังสามารถที่จะนำมาทำเป็นอาชีพให้กับคุณได้ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของภูมิคุ้มกันรักษาโรคนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าคนหรือสัตว์ตายลงเลือดและเนื้อหนังของคนและสัตว์ก็จะกลายเป็นอาหารอันโอชะของเชื้อโรคไม่เกิน1ชั่วโมงร่างกายก็จะถูกเชื้อโรคเข้าครอบครองและเจาะกินทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเหรอครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อตายหัวใจหยุดเต้นเลือดก็ไหลเวียนไม่ได้ปอดก็ทำงานไม่ได้ร่างกายก็ไม่มีออกซิเจนทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานไม่ได้และท้ายที่สุดภูมิคุ้มกันก็ตายไปหมดเช่นกันนะครับ ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่นั่นแสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานอยู่แม้ว่าร่างกายของเราจะได้รับเชื้อโรคเข้าทางปากทางจมูกหรือทางบาดแผลร่างกายเราก็จะรับมือกับมันได้ไม่ทำให้เราป่วยหรือว่าไม่ทำให้เราเกิดการติดเชื้อนั่นเองแม้บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันของเราจะอ่อนแอลงจนทำให้เกิดโรคแต่เมื่อเราได้พักผ่อนได้กินอาหารดีๆภูมิคุ้มกันเราก็จะกลับมาทำหน้าที่แล้วก็จะช่วยกำจัดโรคให้หายไปจากร่างกายของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยบริษัท4ไล้ฟ์บริษัท4ไล้ฟ์มีสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ที่สกัดได้จากผลผลิตของ Memory Cell ในระบบภูมิคุ้มกันทำหน้าที่ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยตรง 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ จะช่วยรักษาสมดุลให้กับภูมิคุ้มกันเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายหากในขณะที่คุณรับประทาน 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ อยู่นั้นเกิดว่าร่างกายของคุณยังมีโรคอยู่ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ก็จะกระตุ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ทำงานไวเกินไปเมื่อร่างกายคุณได้รับ Transfer Factor เข้าไป Transfer Factor ก็จะช่วยปรับสมดุลให้กับระบบภูมิคุ้มกันเมื่อร่างกายคุณมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลโรคที่คุณมีอยู่หรือว่าแพ้ภูมิตัวเองที่คุณเป็นอยู่มันก็จะหายไป ผลผลิตของภูมิคุ้มกันทำให้คุณรวยได้ยังไง Transfer Factor เป็นผลิตภัณฑ์ของภูมิคุ้มกันที่ทำหน้าที่ในการเพิ่มภูมิคุ้มกันและรักษาสมดุลให้กับภูมิคุ้มกัน ซึ่งบริษัท 4ไล้ฟ์ได้สกัดเอา Transfer Factor มาบรรจุลงขวดเป็นเสริมอาหารสำหรับผู้คนทั่วโลกและสำหรับคุณในฐานะของผู้จำหน่าย การผลิต Transfer Factor จะมีการจดสิทธิบัตรคุ้มครองเอาไว้ มันจึงเป็นสินค้าที่ไม่มีคู่แข่ง หากคุณจะได้เข้ามาเป็นผู้จำหน่าย มันจะเป็นโอกาสที่ดีของคุณที่สุด การมีรายได้จากธุรกิจ 4ไล้ฟ์หรือบริษัท 4ไล้ฟ์อันดับที่ 1 ก็คือ ถ้าเกิดว่าขายคุณจะมีรายได้ 25% และถ้าเกิดว่าคุณสร้างเครือข่ายคุณจะได้อีก 64% ช่องทางรายได้ที่คุณจะได้จากธุรกิจ 4ไล้ฟ์ก็คือ 1. การขายปลีกคุณจะได้ 20-40% 2. คุณจะได้ค่าแนะนำสมาชิกเข้าร่วมธุรกิจของคุณ ถ้าเกิดคุณแนะนำเองคุณได้ 25% และถ้าเกิดว่าสมาชิกในทีมงานของคุณแนะนำคุณจะได้อีก 58% ใน 10 ชั้น 3. ถ้าคุณทำคะแนนได้ถึง 100 คะแนน คุณจะได้รับโบนัสอีก 58% จากสมาชิกใน 10 ชั้น 4. ถ้าเกิดว่าคุณขายเกิน 100 คะแนนขึ้นไป ในส่วนของคุณ คุณจะได้รับ 25% และถ้าสมาชิกของคุณขายเกินจาก 100 คะแนนเช่นกัน คุณจะได้อีก 58% และ 5. คุณยังจะได้โบนัสหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษอื่นๆ ที่ทางทีมงานการตลาดมอบให้คุณ เพื่อเป็นการกระตุ้นธุรกิจของคุณ และนี่คือช่องทางและโอกาสดีๆ ในการหารายได้ในช่วงของโรคระบาดไวรัสโควิด -19 ที่ผู้คนไม่อยากออกจากนอกบ้าน และผู้คนต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และผู้คนต้องการอยากจะมีอาชีพอยากจะมีรายได้ ไม่อยากจะกลายเป็นคนตกงาน ถ้าเกิดคุณสนใจต้องการอยากจะร่วมธุรกิจกับเรา เราพร้อมให้คำแนะนำกับคุณ เรามีวิทยุออนไลน์ที่จะช่วยคุณในการที่จะพูดจะขายและขยายธุรกิจให้กับคุณ ผ่านทาง4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์ สนใจร่วมธุรกิจคลิกสมัครได้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4ไล้ฟ์ผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน ในการสนับสนุนรายได้ให้กับสมาชิก 4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์ ช่วงนี้ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังเพลงกันต่อ ส่วนท่านที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างแดน หากท่านต้องการใช้ผลิตภัณฑ์4ไล้ฟ์ให้ท่านคลิกเลือกประเทศที่ท่านอาศัยอยู่ จากนั้นคลิกเมนูช็อปเลือกสินค้าตามความต้องการของท่านได้ ในราคาสมาชิก คลิกที่ตะกร้ากรอกชื่อที่อยู่ที่จะส่งเบอร์โทรศัพท์จ่ายง่ายๆด้วยบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต เสร็จแล้วสำนักงานในประเทศของท่าน จะตามไปส่งสินค้าตามที่อยู่ของท่าน จนถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว สินค้า4ไล้ฟ์รับประกันความพึงพอใจ คืนเงินได้สบายใจได้เลย ใช้ผลิตภัณฑ์4ไล้ฟ์สบายใจเรื่องภูมิคุ้มกัน สมัครเป็นสมาชิก4ไล้ฟ์สุขภาพดีมีรายได้